กราบสวัสดีและต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN ด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ OHMAN
เบคอนเป็นผู้หญิง
มินนี่เป็นกระเทย
เออเออ
โอแมน
อ้า อ้าแมนน่ารักจังเลย
เออเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเออเมื่อเบคอนเป็นผู้หญิงอ่ามินเนี่ยนเป็นผู้หญิงโอ้โหเดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่กันในเกมอะไรสองคน
Daddy ว้า
ว้าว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 
<laughs> โอเคน้องๆ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dandy's World แล้วนะ โอ้โห วันนี้เรามากันแล้วใน Dandy's World แล้วก็พี่ OHMAN เบคอนมินเนี่ยนไม่มีข้อมูลอะไรกันเลยกับเกมนี้แต่รู้ว่าตัวละครมันน่ารักมากๆเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องไปขึ้นลิฟต์ก่อนมา
โอ้โอ้อเมริโกเบคอน
คลิปนี้ฉันขอไม่พูดฉันจะปิดไมค์เพราะฉันกลัว
เออเดี๋ยวลิฟต์ปิดใส่หน้า
อ่า โอ้โอ้แมนทางนี้ทางนี้นี่เบคอนทางนี้ทางนี้นี่
โอเค นี่นี่อันนี้เปิดแล้วอันนี้เปิดแล้ว อันนี้เปิดแล้วมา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 ยึบนี่โอ้โห
ได้ยินไหมมีเพื่อนนะโอ้
แก๊งเรามีอยู่สามคนเราจะ very good
ใช่แล้ว
เย้ กึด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 
อ่ะ <laughs> เอาละสามคนสองหนึ่ง let's go เอาละครับน้องๆ ตอนนี้อ่าพี่ OHMAN คงเลือก skin ได้อันเดียวใช่ไหม อันนี้ไม่เข้าใจเลย เขาบอกให้เราเลือกอ่ะโอเค พี่ OHMAN กดเลือก select ปึ๊บอ่า แล้วก็ภายในสี่วิโอเค เตรียมตัวพร้อมแล้วน้องๆอ่ะเฮ้ยมินเนี่ยน เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ปาตะโกในลิฟต์โอแมนเบคอน
ฉันว่าแกปิดไมค์ไป
ฮ่า เบคอนปิดไมค์ปิดไมค์ไม่เป็นไรโอ้โอแมนโอแมนเราต้องไปทำภารกิจเราต้องไปทำภารกิจ
เฮ้ย ฮะ แล้วมันมีปีศาจไหมอ่ะ อุ้ย
มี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 มันจะมีปีศาจโอ้โอแมนโอแมน
อ้าแมนใครมาไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มมาก็เอาเลยเหรอมินเนี่ยนมินเนี่ยนมานี่มินเนี่ยนมานี่จุกจุกหลบก่อนอู้โอ้โอ้ยโอ้ยกดกดวิ่งได้ด้วยกด shift วิ่งได้น้องๆนี่พี่ OHMAN วิ่งมาแล้วโอเคภารกิจคืออะไรอ่ะนี่วึบเก็บอ่ะเดี๋ยว อันนี้อะไรคือน้ำหมึกโอ้โหเดี๋ยววึบขอให้เราเก็บเลยเอ่ยอ่าเก็บก่อนวึบอ่ะพี่ OHMAN เก็บเทปวิทยุว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวใครเนี่ย
มีนี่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 
เอ๊ะรอฉันหน่อยดิ
อ๋อ
ก็ฉันบอกแล้วว่าแกไม่ต้องมาโอ้โหโดนตีไปนี่ไปไหมเนี่ยเบคอนอ๋อเบคอนโดนตีไปหนึ่งทีน้องๆโอ้โหเดี๋ยวนะขอให้เราเก็บอะไรเอ่ย
โอแมน
ฮะ
เราต้องทำภารกิจเราต้องเติมน้ำมือให้เสร็จ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วจึ๊บอ่ะพี่ OHMAN เติมน้ำหมึกไปแล้วน้องๆอ๋อเราเก็บน้ำหมึกแล้วก็กดจึ๊บอ่ะทำไงต่อเฮ้ยเฮ้ย
น้ำหมุกน้ำหมุกน้ำหมุย
เดี๋ยวไม่เข้าใจเฮ้ย
โอแมน
เรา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 ลองทำไงอะมินเนี่ยนอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วถอยออกมาก่อนกด stop ก่อน
โอ้ มินี่มินี่มินี่ อ่ากด โชคดีโชคดี
กด stop ก่อนเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามฉันมาแล้วฉันขอไปก่อนนะ
โอ้ โอแมนโชคดีโชคดี
โชคดีบ้าเลย เดี๋ยวอุ้ยมันมันมันอยู่ตามพี่ OHMAN แล้วน้องๆฮึบพี่ OHMAN ขอเติมตรงนี้ก่อนอุ้ยอ่ะกดกดยังไงอะเจ้ามินเนี่ยน
กด E แล้วน้ำมือมันจะคืนแล้วเราก็กด
อ๋อ
spacebar ตรงคีย์อ่าปะโกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว OHMAN หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
โอเคสุดยอดมากอุ้ย
พี่ ไปค่ะพี่พี่
อย่ามายุ่งกับฉันฉันกลัวไปหมดแล้ว
เดี๋ยวให้ให้ให้ปีศาจเจ้าตัวผู้หญิงไปไล่เจ้าพวกเบคอนก่อนนะน้องๆปึ๊บตอนนี้พี่ OHMAN ต้องกดก่อนอุ้ยมันมาแล้วโอ้โหทุกครั้งเราทำภารกิจไม่เสร็จมันจะมาหาเรานี่น้องๆไปแล้วว้ายว้ายเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหัวถั่วด้วยมินเนี่ยน
OHMAN ปะโกตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้จะเสร็จแล้ว
ฉันกดไม่เป็นอ่ะมันจะกดยังไงให้มันตรงๆอ่ะน้องๆคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่
โอ้
OHMAN หน่อย
พี่พี่ระวังระวังระวังมันมีอันตราย
โอ้แมนเมื่อกี้นายเจอหัวถั่วด้วยเหรอ
ใช่แล้วเบคอน
โอ้
ตอนแรกพี่ OHMAN กะว่าเบคอนปิดไมค์น้องๆแต่ว่าเบคอนอยากคุยด้วยโอ้เบคอนกลัวผี
เบคอนเน่า
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองดูอีกครั้งนะอ่ะกด
เบคอนอ่ะ
E
โอแมนว้า OHMAN พี่พี่อ่ะ
ว้าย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มหัวใจได้บ่เพิ่มหัวใจได้บ่
โอ้ บ่ได้
โอ้โหบ่ได้ด้วยโอ้โหเอาล่ะน้องๆตอนนี้หัวใจเราเหลือหนึ่งทีถ้าเกิดเราตายแล้วเหมือนเราจะต้องตายเลยนะน้องๆโอ้โห
เอ้โอแมนจริงมากจริงมากจริงมากโอแมนเตรียมตัว
โอ้น่ากลัวมากเลยน้อง อุ้ย
OHMAN เตรียมตัวเตรียมตัวมันจะมาแล้ว
อ่า
OHMAN มาแล้ว OHMAN
ว้ายว้ายว้าย
อ้าวแม่ออกมาแล้ว
เหลืออีกทีเดียวว้ายหัวถั่วว้ายมันกินมินเนี่ยนไปแล้วน้องว้ายเดี๋ยว stamina stamina ว้ายว้ายวิ่งได้ไหมว้ายตายเลยมาเรามากันรอบที่สองแกสองคนต้องวางแผนให้ดีเพราะตามเมื่อกี้ฉันเป็นคนแบก
มั่วมั่วมั่วตาเดียวบวกแบกตั้งหากแล้ว
บวกบวก
เอออะไรเบคอนพูดไม่ชัด
พูดผิดนิดเดียวเองอะไร
เฮ้ยว้ายว้ายว้ายเปิดมาเจอเลยว้าวเปิดมาเจอเลยหัวถั่วหัวถั่วไม่กินถั่วไปเลยไปเลยว้ายไม่กินถั่วไปเลยว้ายว้ายช่วยด้วยโอ้มันไล่ฉันคนเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว stamina พี่ OHMAN โอ้
โอ
เดี๋ยว้ เอ้ยเดี๋ยวเปิดมาก็เอาเลยเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขอขอจุกจุกหลบมานี่จึ๊บว้ายว้ายเฮ้ยกรีดกันเอง
โอ้มีเนี่ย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 
โอเคโอเคโอเคกันเองบ้าแล้ว
เอ้ยจอช่วยฉันด้วยฉันกำลังโดนมันไล่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
เบคอนอยู่ไหน
เบคอนอย่ามาทางนี้เบคอนอย่ามาทางนี้
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเบคอนมาทำไมทางนี้โอเคพี่ OHMAN เพิ่ม stamina ก่อนน้องๆ
โอ้แมนมันตามฉันมาเมื่อกี้
มันนายจะลากมาทางนี้ทำไมเมื่อกี้มันมีน้ำมันมีของนายกินได้เลยนะ
โอเคนี่พลังวิ่งเร็วแบบ very good
โอ้โหเดี๋ยวเขาได้พลังวิ่งเร็วไปแล้วน้องๆโอเค
โอ้แมนเบคอน
ว่า
ถ้าปะตะโกถ้าเราขยับน้ำมือมันจะได้ stamina ด้วยนะ
อ๋อโอเค
อ่าถ้าเราทำภารกิจมันจะได้
ไม่ทำหรอกเบคอนกลัว
เดี๋ยวเบคอน
เบคอน
อ่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันดูให้นะเบคอนว่ามันมาหรือยังนะเบคอนกดแม่นๆเลยเฮ้ยเบคอนระวัง
มันมาข้างหลังฉันแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว ตายสยองสยองศพสยองเลยน้องๆเมื่อกี้ <laughs> เบคอนไปแล้วจ้า
โอแมน ช่วยด้วย
ช่วยอะไรหรอกแกก็ลากมันไปสิฉันไม่ช่วยหรอกโอ้โหเดี๋ยวน้องๆ
โอแมนอยู่ไหนโอแมนอยู่ไหน
ไม่บอกบอกแกก็ลากมันมาฆ่าฉันน่ะสิ อุ้ย เออ
อ๋อแม่
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เอาฉันฉันต้องทำภารกิจให้ผ่านเฮ้ย
เจ้าเบอร์
แกมันไม่ช่วยเพื่อน
เฮ้ย ขอโทษฉันพยายามจะช่วยพวกแกแล้วแต่ว่าพวกแกมันกากเกินไป
แกสิกากเจ้างั่ง
อ้าว
โอแมน
สีมองเฮงกันไปให้หมดเลย ไหนอุ้ยมันมาจริงๆอะดิเจ้าตาเดียวอุ้ยมันมาจริงมันมาจริง
โอ้ทำเครื่องข้างในทำเครื่องข้างในข้างล่างข้างล่างในห้องห้องห้องข้างๆเมื่อกี้
ไม่ฉันจะทำห้องนี้ก่อนนายไม่ต้องมาสั่งฉันเลยว่าฉันน่ะคือ the แบก
เอ๊
อะไรของพวกแกเนี่ยฮะว่างมากใช่ไหมมานั่งกวนประสาทฉันเนี่ย
ว่างมากๆเพราะอยากเล่นยังไงเล่า
อ๋อ
อยากเล่นอยากเล่น
เดี๋ยวนะพอเรากดเลขหนึ่งมันใช้อ๋อมันกินเอา stamina ได้นี่นาทุกคน
อ่าโอ้โอแมนข้างล่างข้างล่าง
แกเพิ่งจะฉลาดอย่างนั้นเหรอโอ้แมน
เดี๋ยวฉันฉลาดอยู่แล้ว โอเค รอบนี้โอแมนบอกเลยฉันจะ the แบกเอง
แบกถังแกน่ะสิแกน่ะ
แบกปุยโอแมนแบกปุย
แกดิแบกปุ๋ย เดี๋ยว พวกแกอย่าทำลายสมาธิฉันได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเคตะปูชิตะปูบลาลาลาตะปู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 
ว้ายว้ายหนักเลยหนักเลยว้ายจูไปแล้วจุย โอแมนความเร็วแสงโอแมนความเร็วแสงเป็นไงโอ้โห
เกือบไปแล้ว ฉันอยากเห็นแกโดนกินตับมากๆเลย
ยากหน่อยเพราะฉันเก่งที่สุดในสามโลกเมื่อกี้มันตีฉันอ่ะฉันเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วฉันบอก
โอ้
ขี้โม้จริงๆเลยเพื่อนเราเนี่ย
ธรรมดา
ขี้เม้นด้วย
ธรรมดาเดี๋ยวน้องๆเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บชึบชึบ ไหนว่าฉันนี่ไงเป็นไงล่ะไปแล้วจ้า เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะมองดีๆโอ้โหรอบนี้ปีศาจมีสามตัวน้องๆแล้วเพื่อนไม่เคยจะอยู่ช่วยเลยโอ้โหตาที่แล้วพี่โอแมนก็แบกอยู่คนเดียว stamina stamina ว้ายว้ายวิ่งได้ไหมว้าย
อ่า OHMAN คีโม OHMAN เก็บด้วยเก็บด้วย
เก็บอะไรอีกเจ้าตาเดียวไม่ต้องให้เก็บแล้วให้มันตายไปเลย
อะไร <laughs> เดี๋ยว นี่ฉันเก็บเทปไปเอาไปไปไป mix เทปบอกเลยฉันจะเป็นนักร้อง อ่ะ <laughs> โอ้โห มันน่ากลัวมากเลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยดืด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 โอ้โหสองตัวเดียวมันไม่มีที่ยืนกันแล้วใช่ไหม <laughs> มันยืนดักกันหมดเลย ฮึบโอ้โห
ปาราโกชิตาป
เห็นไหม อุู้ยอุ้ย
ปาราโอ้แม่มาแล้ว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 
ฉันหลบอยู่ฉันหลบอยู่ฉันหลบอยู่นี่หัวลูกโป่ง
เปโร ปิชาทางนี
อ้อแมนอยู่ทางนี้หันหน้ามา
้
เฮ้ยแกจะเรียกมันมาทำไมแล้วแกจะเรียกมันมาทำไมบ้าหรือไงนี่จุกจุกวนนี่โอ้โหวิ่งวนว้ายว้ายวิ่งวนวนวนทางนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเป็นไงเทพเจ้าเขาเล่นให้ดูกันอย่างเงี้ยแหละนี่โอ้โหมีน้ำให้กินด้วย
อ้อแมนอยู่ทางนี้หันมาหน่อย
เออเบคอนมินเนี่ยนฉันว่านะพวกแกตลกเกิน <laughs> เดี๋ยว โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN จะต้องเป็น the แบกให้ได้นะเฮ้ยโอ้โหแค่ด่านแรกก็เนี่ย แกคิดดูดิ น้องๆคนไหนอยากเห็นพี่ OHMAN เบคอนมินเนี่ยนเล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเพราะว่าเราจะได้มาเล่น อี พี ต่อไปให้เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเรามา test ทดลองก่อนว่าเราไม่รอด
เบคอนทงทีมเบคอนทงทีม
โอ้แมนมันมาอีกแล้ว
เออฉันเห็นแล้ว
โอ้แม่ระวัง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 
ฉันเห็นแล้วฉันโอ้โหสองตัวโอ้โหอุ้ยอุ้ย
เงียบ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 
หันมาทางนี้อ้อแมนอยู่นี่
เงียบนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแล้วแกจะต่อกันทำไมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวพี่ OHMAN ไม่มีสมาธิแล้วน้อง
แม่ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายไปทำภารกิจไปทำภารกิจ
ฉันรู้แล้วฉันขอหลบมันก่อนได้ไหมอ่ะเพราะเจ้าหัวถั่วมันวิ่งไปทางนี้เนี่ยเออ
เออปานาโก เออปานาโกซิลาปูปาลาลาปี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 
ปา
ปีปี
นาโม ระคีดาเมดากา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยว แกเอาเพลงของ Sparking มาร้องใน Dandy's World ทำเพื่อ
ฮ่าฮ่า
ก็มันพอนี่นา ปาดาโก ตาปีดิกีดากา
เดี๋ยว
ปาปาจนาปาปาปานกแก้ว
เรา
ปานกปานกแก้วปานกแก้ว
ปานกแก้วปาปจานา ปาดาปู
โอเค ไปแล้วจ้า โอแมนโอแมนทำได้ นี่เป็นไงโอ้ the แบกแบบหล่อๆแบบ very good ไปเลยน้องๆพี่ OHMAN โดนตีไปหนึ่งทีโอ้สวัสดีคุณ daddy วันนี้ผมมาซื้อข้าวให้เพื่อนผมกินแต่ว่าผมอยากจะซื้อเป็นใบกงเต็กส่งไปให้เพื่อนครับผม
โอ้แมน
ไม่ต้องไปขายของให้มันคุณแดดดี้
โอเค
อืมอืม
อุ๊ยฉันซื้อขนมมาอ่ามันมีนาฬิกาอะไรอ่ะอ๋อมันมีนาฬิกาหยุดเวลาเหรออุ๊ยถึงเวลาอีกแล้ว
โชคดีนะอ้าแมน
เฮ้ย
โชคดีนะโอแมน ปอกป่วย
น้องๆ เป็นกำลังใจให้พี่ OHMAN หน่อยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเดี๋ยวพี่ OHMAN จะกระทืบโอ้โห โอ้โห โอ้ my god อุ้ย แค่เริ่มมาก็เฮ้ย เฮ้ยเก็บน้ำหมึกก่อนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แมนโอ้แมนปาโก
ฮะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ได้ฉันฉันย่องที่สุดแล้วถ้าฉันคลานได้ฉันคลานแล้วจะตายเดียว
ไหนบอกไม่กลัวไงล่ะ
Roblox อะไรไม่รู้โดดก็ไม่ได้เจ้ามินเนี่ยนเจ้าเบคอนฉันก็เลยกลัวดิ
อ่า ปาโกฝึกทักษะจุก
แกไม่รอดแน่
เดี๋ยว
แกไม่รอดแน่โอแมน
โอ้โหเดี๋ยว พวกแกไม่รอดก่อนฉันอีก
อุ้ยเยาะเย้ยเราน้ำโมน้ำโมเปียเปียปีศาจโผล่มาตรงหน้าอ้อแม่หน้าบัดนี้
อุ้ยมันมาจริงๆด้วยโอ้โหเดี๋ยวหลบก่อน
โอ
อุ้ย้
ปีศาจกุ้ง
อุ้ยอุ้ยกุ้งเทมปุระซะด้วยอุ้ยนี่กลายร่างเป็นกล่องมองไม่เห็นหรอก
อ้าว
ว้ายว้ายว้ายเฮ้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 ยแต่ใครบอกมันมองไม่เห็นฉันพูดเองโอ้โหมีอีกตัวอุ้ยโอ้โหยังจะตามมาอีกตามมาทำไมตามมาทำไมนี่แน่กินเข้าไปโอเคไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าพลัง speed up ดืด
อ้อแมนสู้สู้อ้อแมนสู้ตาย
เออเอาแบบไม่สู้แล้วตายได้ไหมโอ้โหน้ำก็จะหมดน้องๆโอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอเคจุกจุกลงมาทางนี้โอเคน่าจะพ้นละจึ๊บว้ายว้ายว้าย
ไอ้กินอ้อแมนเลย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันโอ้โห stamina ไม่หมดเออโอ้โหนี่จุกหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe